สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริณศิญา พงษ์เกษ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปทุมราชวงศา ขอนำเสนอบทเรียนในกระบวนการ PLC ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โดยดิฉันได้ทำการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ รหัสวิชาว22103 ชั้นม2/6 ซึ่งมีคุณครูคู่บัดดี้คือคุณครูนงลักษณ์อุปสุข สิ่งที่ทำ 1. การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน SM1 ถึง SM3 2. ครูเปิดชั้นเรียนให้ Buddy Teacher เข้าดูชั้นเรียนได้ 3. ครูยอมรับฟังความคิดเห็นและปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ 4. ครูมีสัมพันธภาพที่ดีต่อนักเรียน 5. ครูมีกิจกรรมที่หลากหลายและน่าสนใจ ผลที่เกิด 1. ได้แผนการจัดการเรียนรู้ที่ดี กิจกรรมหลากหลาย 2. นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียน 3. นักเรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้น 4. นักเรียนเก่งมีน้ำใจคอยช่วยเหลือเพื่อนรอบๆข้างมากยิ่งขึ้น บทเรียนที่ได้ 1. การจัดการเรียนรู้มีการเสริมแรงทางบวก เช่น การใช้เกมกาฮูตทำให้นักเรียนสนุกตื่นเต้นกับการเรียนมากยิ่งขึ้น 2. การเปิดใจและยอมรับฟังความคิดเห็นจาก Buddy Teacher ทำให้เราได้กิจกรรมการเรียนรู้ที่ดีและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นในการสอน สิ่งที่นำไปใช้ต่อไป 1. ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้และนำไปใช้กับห้องเรียนอื่นๆ 2. พัฒนาตนเอง หาเทคนิคการสอนเพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ